ตำรวจ
ตำรวจมาไหมหนู เอ้า
โอ้เรียบร้อย
อะไรลูก
รถลงมาได้ไหม
ลงมาไม่ได้พี่
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวรอหมอนะหมอ
นี่ก็ล้ม
กำลังขึ้นมา
ตำรวจคันนี้นะครับล้มทับตรงนั้น
อืม
ล้มล้มล้มทับตรงนั้นเลยเอาเครื่องตัดออกกว่าจะเอาออกไม่ได้
ต้นไม้มันทับคอ
น้องเขาเดินมาพอดีเหรอครับ
ไม่ไม่เพราะที่จับปลากันอยู่แล้ว
อ๋อ
เด็กอยู่โซนนั้นหมดไงเด็กสองสามคนมันหลบอยู่ตรงนี้ไง แล้วทีนี้สองคนตัวโตอยู่มันหลบทันไอ้ตัวนี้มันหลบไม่ทัน
อืม
มันเป็นดินสไลด์เนาะ
อืม ครับ
เขียวแล้วนะแข็งแล้วนะ
อืม
ติดตึงเขากำลัง
แข็งแล้วนะ
แข็งแล้วอะคอหักอ่ะ
แข็งแล้วอ่ะ
เออคอหักอ่ะ
คอมันคอ
อุ่นอยู่กันละ อุ่นวะอุ่นแล้วตายแล้ว อุ่นวะ
เด็กน้อยประมาณสิบ
ไก่เนาะ
มันน่าอายุน่าจะมาถึงยี่สิบปีครับ
สิบสิบ
ประมาณสิบสองถึงสิบห้าปีครับ ครับแจ้งว่าหาป่าอยู่บ่อป่าตั้งลุ่มนะครับ แล้วต้นไม้อยู่ๆก็ล้มทับใส่นะครับ ละออนสองคนหลอดนะครับคนหนึ่งมันหลอดนะครับถ้าลบบัตตันนะครับ
สวะ
ครับแจ้งตอนต้นไม้ล้มทับตอน บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายโมงสิบน้อยๆนะครับ
อาซาลามิลาบโนอาซาลา อาชียาไทยจะมาช่วยหัวจีจามา
เด็กน้อยหาป่าอยู่บ่อป่าตั้งลุ่มนะครับแล้วต้นไม้ต้นใหญ่ รากต้นไม้มัน มันอ่อนนะครับเลยล้มทับใส่ เป็นเด็กของโรงเรียนตชดนะครับ บ้านรีซอนะครับ นักเรียน ถ่ายไว้ก็ได้สิ บอกละบอกละ
ประสานแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวให้ไอ้ประสานเลยครับ ตอนนี้ตำรวจตชดก็อยู่นี่นะครับ
ผมไม่มีเบอร์อ่ะเบอร์โทรไปเบอร์เก่าอ่ะ
อ๋อ อืม
เร็ว จะกระดาษยี่สิบสามเร็ว